โอ้วันนี้มาเจอของมาเจอของจะต้องเหมาแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> จะให้เหมาไหม
อันนั้นเลยได้ฉีด
จะให้เหมาไหม
เมาเลยค่ะ
เอาขายอะไรอ่ะ
เอ่อขายขายผักขาย
ขาย ลูกค้ามาจากไหนทั้งหมดเนี่ย ลูกค้าไหมลูกค้าโรงแรม พนักงานพนักงานที่นี่ก็เลยมาช่วยกันซื้อ
ค่ะ
ช่วยกันซื้อ โหยซื้ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดูที่จะเหมาอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย
เจ้าจะมา
หมูเหรอ หมูป่าเหรอ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่หมูป่า
หมูอะไร
หมูธรรมดา
หมู
หมูธรรมดา
ธรรมดา อยากกันไงเลยเจียวเลยมามาดูด
ใครจะเอามั่ง โลเท่าไหร่
อืม
ฮะ
อันนี้มันก็แก่เลย หมูเหรอร้อยสามสิบค่ะ
ใครจะเอามั่ง
ใกล้ปีตาห้ามเอง
ใครจะเอา
ใครจะเอา
ใครจะเอาก็เอาเลยมีคนซื้อให้
อีกก็มาลูกเจ้ตายลูกเอา
โอเค เนี่ย
ฮะ
เอา ป้าจะมาเอา นี่ก็เอา
นี่ก็เอา
ไม่ไม่แกเอาไม่ยังแกแกแกก็
เนี่ย เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
นี่พี่เมาเลยใช่ไหมน้องๆเขาจะได้เอา
เมาแล้ว
ร้อยสาม
เมาเลยใช่ไหมเออฮะ
ของละร้อยสามสิบค่ะ
แกไอ้จะยี่ยี่ให้ยี่แจก
ฮะ ร้อยสามสิบเนี่ยเอาคนเดียวเลยเหรอร้อยจะได้แบ่งคนอื่นเกิดคนอื่นเนี่ยเอาไปให้ใครมั่งอ่ะ
พี่จะ นี่หนูเอา
อันนี้เอาอ่ะ แล้วสองคนไม่เอาแล้วนะ
บางคนก็ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหรอคะไม่เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอจ่ายไปแล้วด้วย ไม่จ่ายไม่จ่าย
ยางค่ะยาง
กำลังไป
ไม่จ่ายย้อนหลังนะ
อยู่
ไม่จ่ายย้อนหลังนะบอกให้
ใจ
เอาไปกินกี่คนเนี่ยโลหนึ่งกี่คน
โลนึง
กินได้กี่วัน
ยังโหนกแต่เออปะนะ
เออ กินมือเดียว
มือเดียว
มื้อเดียว
ค่ะคนเยอะ
คน
ดู
แปดคน
เยอะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ดูนะทุกคนก็บอกว่าโลหนึ่งกินมื้อเดียวหมดกินคนเดียวใช่ไหม
แปดคนค่ะ
แปดคนโอเคเข้าใจอย่างนั้น แปดคนเข้าใจอยู่ มาดูนะครับ เอฟ ซี แอดมินทุกท่าน วันนี้มาอุดหนุนแม่ค้าที่ที่เมืองกาญจน์ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเขาพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จะดาวมอเตอร์
ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษามอญ
ภาษามอญไม่ใช่พม่าหรอ
ไม่ใช่พม่า
เอาพม่าแบบคุยกันแบบไหนยังไง
เธอเธอแบบไหนพูดไม่เป็นภาษา
ภาษาพม่าถ้า ถ้าเสยหมูใช่ไหม
อ่า
อ่าวัตตาวัตตาแหว
วาตาแวแล้วภาษามอญ
ภาษามอญราชิงกลุด
โอ้ยคนละคำเลยเนาะ
ใช่
คนละคำเลย
ไม่เหมือนกัน
แล้วทำไมพูดพูดพม่าได้อ่ะ
พูดได้ค่ะ
เอาคนมอญก็จะพูดพม่าได้อยู่แล้วเนาะแต่คนพม่าพูดมอญได้ไหม
บางคนพูดได้บางคนพูดไม่ได้
หมายถึงว่าคุณมอญพูดพม่าได้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้วันนี้อุดหนุนไปหมูสองโลนะใช่ไหม อุดหนุนหมูไปสองโล
สองโล
สองโลแล้วก็ มีอะไรอีก
บอกลำโพง
แม่ค้าจำไว้นะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
ไม่ค่ะโยงอยู่ค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าจำให้ได้นะว่าว่ามีคนมามามาเหมา เอ่อหมูไปสองโลแล้ว ดูมามาดูวิถีชีวิตคนมอญที่นี่ดีกว่ามาคุยกันนี่แหละ คุยกัน
กำลังโยงอยู่
คนบ้านเฮากำลังยุ่งอยู่ใช่ไหมดูนะตัวเลขให้ถูกนะ
ปนปลอมจ่ายกันนะ
ฮะ
เราจะมุ่งไหนเนี่ย
เหรอ
สลา
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจไหมมีคนมาเหมาเนี่ย
ค่ะดีใจ
ค่ะดีใจค่ะ หมูปลอ
อืม
สเปรย์สเปรย์สเปรย์
อ่าอ่า คุยอะไรกันนี่
อ่าทำไปอะไรบ้าง
อะไรบ้างเป็นภาษามอญนะผักเผือกอะไรพวกนี้นะ
แล้วก็เข้าไลน์
อ่าเมื่อก่อนเท่าไหร่ แล้วเลิกงานกันกี่โมงเนี่ยถึงต้องได้มาขายของได้เนี่ย
อ๋อเออแม่ค้าไม่ได้ทำงาน
อ๋อพี่นะคะไม่ทำงานแต่ทุกคนที่ทำงานในเนี้ย
ทำงานค่ะ
หนึ่งก็คือว่าเป็นเสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟทั้งเสิร์ฟอาหารทั้งปูตรงเออเขาเรียกว่าแม่บ้านใช่ไหม
บ้าน
เป็นแม่บ้าน และคนที่กวาดกวาดนี้เป็นส่วนเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะของกวาดขยะ
ฮะ กวาดขยะ ไม่หาคนช่วย <laughs> อ่ะเด็กๆเด็กๆเอาขนมไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ร้าน
มาเอาขนมมีคนเลี้ยงไหม
เอาขนมไหมคะ
เอาขนมไหมลูกเอาขนมไหม
เอา
ไปเอาเลย
โอ้ ไปเอาไหม
ไปเอาขนมเลยลูก
โอเค
ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
เออ
อ๋อเจอเด็กๆเขามีความสุขเนาะเขามีความสุขได้เจอขนมขนม <laughs> เอ้ทุกคนดูปลาดูปลาดาบที่ปลาดาบ เคยกินไหมในทุกคน ปลาดาบมาจากพม่าเขาว่าปลาดาบแต่มันเบี้ยวๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนดาบเลยนะ
อร่อยนะคะ
ฮะล้ำกะอร่อยเหรอ อร่อยเหรออ่าต้องทำยังไงต้องต้องไปทอดถึงจะอร่อยใช่ไหม
ทอดค่ะ
ยัง
ไปที่อะไร
ย่างในย่างแช่น้ำแล้วย่างย่างเนาะ
มาต้องจ่ายตังค์เขาได้ที่จุกกระทงเนี่ย
เนี่ย อืม
อืม
เป็นไงเอามินิบาร์ออกจากห้องเหรอ ใช้เวลานานไหมคนเดียวปะ มันเป็นบังกะโลนะมันก็ยากนิดนึง
เอาอะไร
ก็ใช้เวลานิดนึง อืม
ซันนี่บ้าฮะ
เข้า
<laughs> เนี่ยคนนี้แหละที่เอาเอามินิบาร์ออกจากห้องฮะ <laughs> เจ็ดห้องใช่ไหม ขนออกโอ้โหธรรมดาโรงแรมอื่นก็ไม่มีมินิบาร์ไงก็มีแต่แบบน้ำสองขวดให้ทีเนี้ย
นี่มีดี
มีหมดเลยเอาทำยังไงแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวไง
ไหน
<laughs> อะไรเขาอะไรนั่นอะอะไรนั่นอะ
อันนี้นะคะ
อ่า
ปลาปลาเค็ม
อ๋อปลาเค็ม อ๋อคนละอย่างไอ้นี่เนาะ อ๋อเนี่ยมามาพูดคุยกับวิถีชุมชนกับพี่มอนพี่น้องชาวมอญ อืมขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะตกลงเอาครบกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะได้กลับกลับลงกลับห้องแล้วจะได้จ่ายตังค์นะ อ่า
เก็บใจ
โอเคขอบคุณมากครับผมอันไหนเอามีใครเราไปบ้าง อันนี้อันนี้หมูโลนึงเจ้านั้นหมูโลนึงมีอะไรอีกป่ะจะต้องจ่ายถ้าแม่ค้ามีอะไรจะต้องจ่ายมั้ง
เกรงใจ
ร้องเนี่ยมาแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องจ่ายเกรงใจ
ฮะ
ไม่ต้องละเกรงใจ
โอเค